ครับผมตอนนี้เราก็อยู่อำเภอพบพระนะครับผม เดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวน้ำตกกันนะครับ มีทางลงไหมเอ่ยตรงนี้ ใช่ทางลงตรงนี้หรือเปล่า เจอทางลงแล้วพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวพาลงไปเที่ยวน้ำตกกันนะครับ น้ำตกอะไรผมก็จำไม่ได้นะนี่ไงเจอแล้ว ป้ายน้ำตกครับผม น้ำตก นางครวญ อำเภอพบพระจังหวัดตราดนะครับผม เดี๋ยวเราจะลงไปดูน้ำตกกันครับ ไม่รู้ว่าเขาจะทำหลังคาทำไมนะครับ กัน กันฝนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ลงไปดูกันครับสวยหรือเปล่า อ๋อโอเคครับสวย ก็จะมีทางเดิน ทำทางเดินให้นะครับ ก็จะมีทำเป็นชั้นๆให้นะครับแล้วก็ อันนี้คือน้ำตกนางครวญ อำเภอพบพระนะครับ พอดีมาขายของที่นี่แล้วก็เลย ขากลับนะครับ ก็เลยแวะถ่ายรูปนิดนึงโอเคสวยอยู่นะครับผม ใครสนใจแวะมาเที่ยวครับก็อย่าลืมแวะมาที่น้ำตกครับ สวยอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ บรรยากาศได้เลยนะครับผม โอ้โหตรงนี้ชันมาก
ဟိုးရင်တော့ဘယ်ဝိုင်းအဲ့ကောင်းမလေးတော့ကိုမဝိုင်းတော့
โอ้โห บันไดนี้ชันครับ ต้องเดินระมัดระวังนะครับ ร่วงมานี่คอหักเลยตรงนี้ โอเคโอ้โหตรงนี้จะเป็นไฮไลท์นะครับน่าจะสวย ใช้ได้ครับผม ถ้าใครแวะมาอำเภอพบพระก็อย่าลืมแวะมาเที่ยว น้ำตกนางครวญนะครับโอ้โห สวยใช้ได้เลยครับผม ครับก็ทางอุทยานเขาก็จะทำทางเดินให้เรา ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีศาลา ให้เรียบร้อยให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวกันแบบ เดินแบบสบายๆนะครับ อ๋อนี่คือต้นสะบัน ใครยังไม่เคยมาหรืออยากมาก็เชิญแวะ โอ้ก็กว้างอยู่นะครับ โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลยครับ บรรยากาศถือว่าโอเคเลยครับผม น้ำตกมันเป็นชั้นๆนะครับ โอ้ เซลล์ผมยืนอยู่ข้างบนเลย นะครับก็จะทำทางเดินให้เรายาวเลยนะครับ โอเคได้อยู่นะครับสวยอยู่นะครับ บรรยากาศร่มรื่นสบายๆครับผมเหมาะแก่การมาเที่ยวนะครับ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรครับ ใครพอรู้บ้างฮะ มันใหญ่มากเลยครับ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะต้นนี้คือต้นอะไร ก็คือว่าถือว่าทำดีนะครับ เราก็ไม่ต้องลงไปที่น้ำตก ก็จะมีบันได เป็นชั้นเป็นชั้นให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ยครับมันคือต้นอะไรครับ ใหญ่มาก ต้นสะบันหรือเปล่า อ๋อนี่ไง เจอแล้วครับต้นมัน อ่าตรงนี้ก็จะเป็นจุด จุดเล่นน้ำได้นะครับผมตรงนี้ โอ้โห ใครไม่ได้มานี่ ถือว่าโอเคเลยครับ ถ้ามาไม่ได้แวะนี่ก็ อาจจะต้องเสียใจนะครับ ก็ถือว่าน้ำตกสวยมากเลยครับ หัวหน้าใหญ่ <laughs> นี่ <laughs> อ่า นี่ก็คือจุดเล่นน้ำนะครับผม สามารถเล่นน้ำได้นะครับ ตรงนี้ มาชมได้นะครับ น้ำตกนาครวญนี้ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์สวยนะครับผม ครับผมก็เป็นน้ำตกที่ สวยนะครับ แล้วก็จะทำทางเดินให้เรา ตลอดแนวเลยนะครับผม ก็โอเคครับผมสวย น่าเที่ยวครับผม ครับใครแวะมาก็แวะมาเที่ยวได้นะครับผม น้ำตกนางครวญครับ บรรยากาศดีครับผม สวย เขาจะมีศาลาให้เราเป็นจุดๆนะครับ อ่าตรงนี้เป็นจุดชมนะครับผม โอเคสวยนะครับ ใช้ได้นะครับผม ใครแวะมาก็แวะมาเที่ยวได้นะครับผมกับน้ำตก อำเภอพบพระนะครับผม ก็ ชมบรรยากาศ ความงามของน้ำตกเสร็จแล้วเราก็จะ ได้เวลากลับแล้วนะครับผมเราจะกลับกันแล้วครับทีนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิป แวะน้ำตก ที่อำเภอพบพระ น่าจะมี หลายที่อยู่นะครับ แต่ว่ามันเป็นทางผ่านเราพอดีนะครับ เราก็เลยได้แวะมาที่นี่นะครับ โอเคครับบรรยากาศ ใช้ได้นะครับผม ก็ขอจบ การ พาเที่ยวน้ำตกแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ช่อง super ontour ด้วยนะครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้า เราจะพาขึ้น ลำปางเดี๋ยวเราจะไป เที่ยวลำปางกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ